ครับก็อย่างแรกที่จะแนะนำก็คือแนะนำเป็นรถไฟฟ้าครับเพราะว่า ถ้ามารถยนต์เนี่ยผมคิดว่า น่าจะติดน่าดูเลยตรง แถวช่วงใกล้ถึงสนามครับน่าจะน่าจะติดมากๆเลยน่าจะเดินทางลำบากก็เลยแนะนำให้ขึ้นเป็นรถไฟฟ้าครับก็ รถไฟฟ้าก็ได้หลายช่องทางครับก็ผมก็จะแนะนำ ถ้ามาจากหมอชิตเนี่ยก็คือลงไปสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินครับ เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน แล้วก็นั่งมาลงตรงสถานีลาดพร้าวครับ เสร็จแล้วก็ขึ้นมาตรงสายสีเหลืองครับ นั่งไปที่สถานีมหาดไทยครับ พอถึงสถานีมหาดไทยเนี่ยก็ ให้มาตรงซอยมหาดไทยครับ ให้เดินมาเรื่อยๆจนถึงซอยมหาดไทย เสร็จแล้วก็จะมีรถกระป๋อเนี่ยรอ รออยู่ครับ แล้วแถวแถวฟู้ดแลนด์กับโลตัสก็ ให้ลงทางฝั่ง ที่มันเป็นโลตัสครับ เสร็จแล้วก็เดิน เดินไปตรงลาดพร้าวร้อยยี่สิบสองครับ เสร็จแล้วก็ ไปขึ้นรถกระป๋อหรือว่าวินมอเตอร์ไซค์ก็ได้ครับ ไป ไปลงตรงข้างหน้าซอยรามคำแหงหกสิบห้ามันซอยเดียวกับมหาดไทยนั่นแหละครับ เสร็จแล้วมันจะมี สะพานลอยให้ข้ามไปถึง โซนกกทอยู่ครับ แล้วจากนั้นเราก็เดินเข้าไปได้เลย ต่อไปก็ถ้ามาจาก สนามบินดอนเมืองนะครับ ก็นั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงครับ จากสถานีดอนเมืองมาลงสถานีบางซื่อ เสร็จแล้วจากสถานีบางซื่อก็ลงใต้ดินครับ ไป ไปนั่ง เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินครับ แล้วก็นั่งมาลาดพร้าวเหมือนกับ ตอนหมอชิตเลยครับ เสร็จแล้วก็ขึ้นไป สายสีเหลืองมาลงมหาดไทย แล้วก็ นั่งวินหรือกระกระป๋อไปหน้ารามหกห้าครับ แล้วก็ ข้ามสะพานลอยไปกกทได้เหมือนกันครับ ก็ถ้ามาจาก สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ก็นั่ง Airport Link มาลงตรงสถานีหัวหมากครับ เสร็จแล้วก็ต่อ รถไฟฟ้าสายสีเหลืองครับ แต่ว่าสถานีมันจะห่างกันหน่อย อาจจะต้องเดินนิดนึง ไปลงตรงแยกลำสาลีครับ เสร็จแล้วก็นั่งรถเมล์แล้วถึงข้างหน้ากกทเลยครับ อนุสาวรีย์ชัยก็นั่งรถไฟฟ้าสายสีเขียวมาลง มาลงตรงเซ็นทรัลลาดพร้าวครับ มันชื่อพหลโยธินครับ สายสีเขียวมันจะชื่อสถานีห้าแยกลาดพร้าวครับ เสร็จแล้วเราก็ลงข้างใต้ใต้ดินไป ชื่อสถานีมันจะชื่อพหลโยธิน เสร็จแล้วเราก็นั่งอีกหนึ่งต่อเข้ามาลาดพร้าวหนึ่งสถานีครับ เข้ามาลาดพร้าว เสร็จแล้ว
กี่บาทกี่บาทเนี่ยถ้าหนึ่งสถานีกี่บาท
สิบสิบเก้าบาทครับ
สิบเก้าบาท
เสร็จแล้วเราก็นั่ง รถไฟฟ้าสายสีเหลือง มาลงตรง มหาดไทยเหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วก็รถกระป๋อไม่ก็วินมอเตอร์ไซค์ไป ข้างหน้าไปปากซอย เสร็จแล้วก็เดินข้ามสะพานแล้วก็ถึงเลยครับ แนะนำให้ นั่งเป็นรถไฟฟ้าครับแบบ เรา search Google ก็ได้ ว่าแบบ สถานีไหนมันเชื่อมกันตรงไหนแล้วเรามาลงตรงมหาดไทยหรืออะไรพวกเนี้ยครับมันมันจะง่ายในการเดินทาง
แล้วแล้วเอ่อรถไฟใต้ดินของที่ถนนรามเสร็จยัง
ตอนนี้ยังไม่เสร็จครับถ้าเสร็จแล้วน่าจะสบายกัน หมดเลยแถวด้านรามน่าเดินทางไปไหนมาไหนง่ายเลย หรือมีอีกช่องทางครับถ้าแบบ ไปไม่ได้แล้วก็ถ้าเหมือนผมผมก็จะดูแบบในไทยรัฐทีวีครับก็วันที่ยี่สิบหกนะครับไปเชียร์ทีมชาติไทยกันเยอะๆนะครับหรือว่าถ้าไม่สะดวกก็ เชียร์อยู่ที่ห้องหรือว่าที่หอหรือว่าที่บ้านเหมือนผมก็ได้